WorldBusiness ธุรกิจรอบโลกในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสตาร์ทอัพกาแฟ Atomo หรือ Atomo Coffee นะครับจุดเด่นของเขาครับก็คือกาแฟที่กินแล้วกระปรี้กระเปร่าให้กำลังวังชา มีรสชาติเหมือนกับกาแฟ cold brew แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมิได้มีส่วนผสมจากเมล็ดกาแฟ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าก็จะเหมือนเหมือนกันกับอาหารรุ่นใหม่ๆนะครับเช่นกรณีของ Beyond Meat กินเนื้อโดยที่ส่วนประกอบนั้นไม่ใช่เนื้อ หรือว่าบางประเภทครับมีความหวานแต่ว่าไม่ได้ใช้น้ำตาลเลย ซึ่งหลายฝ่ายบอกแบบนี้จุดเริ่มต้นของมันมาด้วยความห่วงใยเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยความห่วงใยในเรื่องของการใช้ปริมาณน้ำเรื่องความห่วงใยในมิติที่มีความเกี่ยวข้องกับการที่คนเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องมีการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อที่จะไปทำไร่กาแฟ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่ากาแฟที่ไร้กาแฟที่ว่าถึงนี้มันมีที่มาที่ไปรวมถึงที่บอกว่ามีคุณูปการต่อสิ่งแวดล้อมนั้นอย่างไรกันบ้าง สตาร์ทอัพนี้เขาเกิดขึ้นมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายแบบเล็กน้อยกันก่อนแบบจำนวนจำกัดกันด้วยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทีนี้เขาบอกว่ารสชาติของมันเนี่ยเหมือนกันกับกาแฟ cold brew ไปเลย ถามว่าดื่มไปแล้วร่างกายเรามีพลังงานไหมกระชุ่มกระชวยไหมก็ตอบได้เลยนะครับว่าดื่มออกมาแล้วมันเหมือนกาแฟไม่มีผิดทั้งรสชาติและตัวคุณสมบัติ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าสิ่งที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำนั้นมิได้มาจากเมล็ดกาแฟเลย เขาใช้อะไรกันบ้าง เขาใช้เมล็ดอินทผลัม รากชิโคริ และก็ผิวองุ่นนั้นผสมกันโดยที่ไม่ได้มีส่วนผสมของกาแฟ นอกจากนี้มีการเติมคาเฟอีนเข้าไปเล็กน้อยจะได้เหมือนกาแฟมากยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าสนใจครับ ซี อี โอ ของบริษัทสตาร์ทอัพ Atomo Coffee ที่มีชื่อว่า Andy Kleich เขาบอกแบบนี้ ส่วนผสมเหล่านี้ครับได้มาจากวัสดุรีไซเคิลด้วยกันทั้งหมดเลย มีความหมายว่าถ้าเกิดว่า Atomo Coffee นั้นไม่ได้เอานะครับส่วนผสมเหล่านี้เอามาใช้ สิ่งเหล่านี้ก็จะถูกทำลายไปโดยเปล่าประโยชน์ไปด้วย ทีนี้การเอาสิ่งที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้กลับมาทำให้มันมีประโยชน์ด้วยการรีไซเคิลกันแล้ว Atomo ครับยังใช้บริการจากภายนอกที่เรียกกันว่า Carbon Cloud มีความหมายว่ามันจะช่วยคำนวณนะครับกระบวนการผลิตของบริษัทว่าปล่อยคาร์บอนออกไปนั้นมากน้อยขนาดไหน ซึ่งกาแฟ cold brew ของ Atomo นี้ถือว่าปล่อยคาร์บอนนะครับน้อยกว่ากาแฟ cold brew ทั่วๆไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดไปดูเรื่องของการใช้น้ำในกระบวนการผลิตหรือว่า water footprint ก็ใช้น้ำในกระบวนการผลิตนั้นน้อยกว่า cold brew ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ทีนี้คอนเซปต์ของ Atomo ครับบอกว่าคล้ายๆกันกับพวก Beyond Meat นะฮะคือเป็นเนื้อแต่ว่าไร้เนื้อเป็นส่วนประกอบที่บอกว่าการทำปศุสัตว์นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งก็นำไปสู่เรื่องของภาวะโลกร้อนกาแฟไร้กาแฟของ Atomo ก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเขามองแบบนี้ในเรื่องของการแข่งขันคงยังจะมีการแข่งขันอีกเยอะเพราะตอนนี้แทบจะเป็นผู้เล่นรายเดียวในการแข่งขันประเภทนี้คู่แข่งขันโดยตรงนั้นน้อยรายนอกจากนี้นะครับเทรนด์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังเป็นเทรนด์ที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆความท้าทายอย่างหนึ่งของ Atomo ครับคือการโน้มน้าวให้คนหันมาดื่มกาแฟที่ไร้กาแฟและพิสูจน์ว่ากาแฟของ Atomo นั้นสามารถทดแทนกาแฟแบบดั้งเดิมได้อย่างไร้ที่ติทีนี้ไปดูภาพใหญ่กันบ้างตลาดกาแฟพร้อมดื่มนะครับมูลค่าการตลาดนี้ตามรายงานของ Euro Monitor International ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีมูลค่า สี่ พันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ลองคูณเข้าไป สามสิบสอง สามสิบสาม บาทก็จะตก หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านกว่าบาท นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ อย่างแมทธิวเบอรี่ซึ่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสนะครับด้านเครื่องดื่มที่ Euromonitor International บอกอย่างนี้ยังคงมีโอกาสอีกมากเลยในตลาดกาแฟทางเลือก เพราะว่าพื้นที่บราซิลซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญในการปลูกเมล็ดกาแฟนั้น เจอปัญหาที่อากาศที่หนาวจัดสาเหตุก็เกิดมาจากเรื่องของ global warming และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ดังนั้นก็มีความหมายว่าตัวเมล็ดกาแฟที่ทยอยเข้าสู่ตลาดนั้นมันก็จะน้อยลง ซึ่งแอนดี้ไคลซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Atomo Coffee บอกการเติบโตของความต้องการดื่มกาแฟ จะทำให้ผู้ผลิตเมล็ดกาแฟจำเป็นต้องหาทางที่จะหาเมล็ดกาแฟเพิ่มเติมขึ้น หาเมล็ดกาแฟก็จำเป็นที่จะต้องมีการหาพื้นที่และที่ดินใหม่ๆ ในการทำเป็นไร่กาแฟ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็นำไปสู่การตัดต้นไม้ก่อนที่จะสามารถทำเป็นไร่กาแฟได้ แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้ deforestation มันทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอน ก็เลยมีคนไปคิดถึงอีกหนึ่งทางเลือกก่อน ก็คือการหาวิธีการในการเพาะปลูกที่ยั่งยืนแทนที่ ทางด้านของเทนซี่วีเลนซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ธุรกิจความยั่งยืนของ New York University Stern School of Business ซึ่งก็เป็นคณะทางธุรกิจของมหาวิทยาลัยนิวยอร์กนี้ บอกนะครับบอกว่าจริง ๆ แล้วยังมีวิธีการปลูกกาแฟแบบยั่งยืน ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่น รวมถึงสร้างความหลากหลายทางชีวภาพได้อยู่ต่อไปด้วย มันง่ายเกินไปที่จะบอกนะครับบอกว่าการปลูกกาแฟนั้นจะตัดไม้ทำลายป่าหรือว่า deforestation ไปเสียทั้งหมด ในเรื่องนี้ครับทางด้านแอนดี้ไคลซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Atomo Coffee เขาบอกอย่างนี้ เห็นด้วยนะครับว่าจริงๆมันมีวิธีการในการที่จะปลูกกาแฟที่ยั่งยืน แต่ว่ามันคงจะไม่เพียงพอหรอกครับ เมื่อเทียบกับความต้องการคนดื่มกาแฟที่ยิ่งวันก็ยิ่งมากขึ้น ดังนั้นเราก็คือ Atomo Coffee ต้องการตอบสนองความต้องการนั้น ด้วยการใช้วิธีที่สร้างความเสียหายให้กับโลกน้อยที่สุด นอกจากจุดขายหลาย ๆ อย่างแล้ว อีกหนึ่งส่วนนะครับที่ Atomo Coffee เขาภูมิใจนำเสนอ คือเรื่องของรสชาตินี่แหละครับ โดยไคลช์บอกเบื้องต้น บอกว่าตอนแรกที่เรามีการเปิดตัวครั้งที่หนึ่งเราก็มีความวิตกนะครับว่าเสียงตอบรับของผู้บริโภค เวลาที่เจอกาแฟ cold brew แบบที่ไร้กาแฟแบบนี้ เสียงตอบรับนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ปรากฏไม่ใช่เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าผลออกมานั้นมันตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น Business ครับได้มีการติดต่อสอบถามทอมบอมฟอร์ดเป็นผู้อำนวยการด้านกาแฟของ Black Fox Coffee ซึ่งเป็นเครือกาแฟระดับหรูในนิวยอร์กนะครับบอกว่ามีความเห็นอย่างไรกับกาแฟที่ไร้กาแฟแบบนี้ ซึ่งเขาบอกนะครับบอกว่าเขาคิดว่าผลิตภัณฑ์ของ Atomo น่าจะสามารถที่จะวางขายได้แบบราบรื่นสำหรับเรื่องของรสชาติกาแฟนะครับบอมฟอร์ดเขาบอกว่ามันเป็น cold brew นะครับเป็น cold brew ที่ไร้กาแฟ แต่รสชาติของมันเนี่ยดูแล้วมันเหมือนกับเป็น cold brew ที่ค่อนข้างห่วย แต่เขายังได้บอกนะครับ ถ้าใครก็ตามที่เป็นคอกาแฟที่ชอบ ColdBrew อยู่แล้ว มันอาจจะโอเคก็ได้ ทั้งนี้ครับ กาแฟของ Atomo Coffee นั้น ถือได้ว่าทำได้ดีเกินกว่าความคาดหมายนะครับของทอมบอมฟอร์ดซึ่งเขาได้มีการค้าขายกาแฟอย่างเชี่ยวชาญ โดยที่บอมฟอร์ดเขาบอกตอนนี้ก็คงจะต้องดูกันต่อไปแล้วครับว่ากาแฟที่ไร้กาแฟแบบ Atomo Coffee นี้ตกลงแล้วจะนำธุรกิจไปสู่ธุรกิจที่ไร้กำไรหรือเปล่า ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไร คงจะต้องมอนิเตอร์กันต่อไปว่ากาแฟที่ไร้กาแฟนั้นคนตอบรับดีมากน้อยขนาดไหนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ